เป็นแคมปิ้งเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ใกล้ๆบ้าน พักร้อนนะคะ เดี๋ยวจะลากมานอน พูดกับแฟนว่าลากมานอนพรุ่งนี้ นี่อีกหนึ่งงานค่ะ ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ต้องขน ฟืนเข้าไปเก็บในโรงเก็บ สั่งมาสามกระสอบใหญ่นะคะ อันนี้เกือบหมื่นบาทนะคะ ตีเป็นสักหมื่นบาท เดี๋ยวให้แดดดีๆถึงจะขนเข้า ทำวันละเล็กละน้อยค่ะ ซื้อดินมาอีกค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อสตรอเบอรี่ ก้าของสตรอเบอรี่มา อันนี้สวยนะคะ อันนี้ค่ะสตรอเบอรี่ที่ซื้อมา จะมาใส่สามกระถางนั่นแหละ กระถางละหก ซื้อพันธุ์ผักมาด้วยนะคะ มันถูกดีก็เลยซื้อมา จะเอามาปลูกค่ะ เวลากินเราจะได้เก็บกินทีละนิดละหน่อย เราปลูกเสร็จเราก็จะเอาเข้าไปในเมืองด้วย เพราะว่าไม่มีคนรดน้ำนี่เป็นกล่องยากุซี่แล้วนะคะ ที่เราจะวางไว้ตรงที่เราทำนั่นแหละค่ะ ที่มองเห็นนั่นแหละค่ะ เราจะเอายากุซี่ไปวางไว้ตรงนั้น พรุ่งนี้จะไปซื้อไม้มา ไม้มันไม่พอตรงนั้นเสียงนกร้องหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย เราเอาอาหารไปวางตรงโน้นค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ตัด ตัดต้นไม้ยังไม่เสร็จ แล้วก็เก็บเศษเก่าๆของปีที่แล้วออก ต้นไม้อะ ดอกไม้อะ ยังไม่เสร็จค่ะ มันหนาวด้วยแหละอันนี้นอนรถบ้านนะคะ เพราะว่ามันอุ่นดีแล้วมันดี ประหยัดไฟด้วยมันห้องเล็กๆ ลุ้นสัตว์ค่ะคืนนี้ จะนอนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้สามทุ่มค่ะ เปิดประทุนก็จะเห็นท้องฟ้าค่ะ เราทำเป็นสองเตียงค่ะ นอนสองเตียงสะดวกกว่าเราก็นอนดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้านะคะ ก็ประมาณเนี้ยสามทุ่ม เราก็เอาที่ตรงนี้เอาไปวางไว้ค่ะ เอาพิงหลังออกไปวางไว้ตรงนี้ ตอนเช้าเราก็เอาเข้ามา ใครตื่นก่อนก็หยิบเข้ามาใส่ของใครของมัน อันนี้เป็นครัวเรา คืนนี้เราจะรอดูเพื่อนบ้านออกมาทานอาหารลุ้นกันอีกที นั่งดูโทรทัศน์ ดื่มไวน์ค่ะ